สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WonderWisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้ค่ะอยากจะมาแนะนำต้นไม้หินมงคลนะคะเป็นต้นไม้หินนำโชคค่ะ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเวลาทำกิจการร้านค้าทั้งหลายเนี่ยควรอย่างยิ่งเลยทีเดียวที่จะนำไปวางไว้เพื่อที่จะเสริมพลังในร้านค้านะคะนี่เลยด้านหลังเนี้ยนะคะเป็นต้นไม้หินมงคลนะคะส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะทำกันอยู่กับหินไม่กี่ชนิดหรอกค่ะ มากที่สุดเลยเนี่ยก็คืออเมทิสสีม่วงนี่แหละนะคะนี่เลยนะคะอเมทิสสีม่วงๆทั้งหลายนะคะมากที่สุดเลยจะเป็นอเมทิสรองลงมาอันดับที่2ก็คือหินซิทรินค่ะซิทรินสีเหลืองนะคะหรือไม่ก็เอามาผสมกันทั้งสองสีอย่างเงี้ยนะคะซิทรินสีเหลืองอย่างนี้นะคะนี่เลยนะคะก็จะเสริมพลังอำนาจเสริมบารมีปกป้องคุ้มครองและก็เป็นพลังในการดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆดึงดูดลูกค้าเข้ามาในร้านนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆรีวิวไปทีละต้นทีละต้นเลยนะคะมันจะได้เห็นความงดงามด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะรวมไปถึงอาจารย์ก็จะรีวิว ที่มันเป็นโพรงอเมทิสนะคะเป็นจีโอดอเมทิสนั่นเองนะคะ
ส่วนแบบนี้นะคะ แบบนี้เราเรียกว่า Geode Amethyst นะคะ อันนี้ก็ลักษณะเป็นโพรงค่ะ ต้องวางไว้สูงสักหน่อยนะคะ ต้องหาแท่นมาวางนะคะ ให้สูงสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะเหมาะมากโดยเฉพาะร้านเพชรร้านทองนะคะ ตั้งเอาไว้ให้ลูกค้าเห็นชัดๆด้วยนะคะ ตั้งให้หันหน้าออกหน้าร้านได้ยิ่งดีค่ะนะคะ หรืออาจจะวางไว้บนเคาน์เตอร์เลยก็ได้ถ้าอันไม่ใหญ่นัก
ต้องบอกเลยว่าต้นไม้หินมงคลเนี่ยนะคะเหมาะอย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะธุรกิจที่ขายของแพง ขายเพชรขายพลอยขายรถยนต์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมขายสินค้าราคาแพงๆทั้งหลายนะคะหรือจะเปิดพวกร้านสปาร้านนวดหน้าเปิดเป็นคอร์สเรียกให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินเราเป็นหมื่นเป็นอะไรต่างๆนะคะยิ่งของที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันนะคะต้นไม้หินมงคลต้นไม้หินนำโชคเนี่ยนะคะเหมาะอย่างยิ่งเลยทีเดียวเดี๋ยวอาจารย์ลองหมุนให้ดูไปที่ต้นใหญ่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่เลยต้นใหญ่ต้นนั้นในร้านเนี่ยนะคะคือต้องบอกเลยว่าสูงประมาณ ตัวต้นเนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วก็มีฐานอีกนิดหน่อยเนี่ยนะคะสูงประมาณ155เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะยิ่งใหญ่พลังยิ่งเยอะนะคะและก็เหมาะสำหรับแบบว่าแอเรียพื้นที่กว้างๆอะไรแบบนี้แหละนะคะมันก็จะยิ่งเรียกลูกค้าเข้าร้านอย่าลืมว่าอย่างที่ร้านอาจารย์เนี่ยนะคะถึงโควิดจะมา เกือบ2ปีแล้วเนี่ยนะคะ หินมงคลหินเสริมดวงหินนำโชคหินสวยงามเครื่องประดับเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตประจำวันนะคะแต่แน่นอนเรามีพลังดีๆในการดึงดูดลูกค้านะคะเราก็เลยมีลูกค้า ซื้ออย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาปกติเลยทีเดียวค่ะนะคะก็เลยอยากไปแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะเพราะว่า บางคนเนี่ยนะคะธุรกิจมันซบเซามาสักพักหนึ่งแล้วตังมีแหละแต่ไม่รู้ว่า จะเสริมด้วยวิธีไหนในการที่จะทำให้มีลูกค้าเข้าร้านเยอะขึ้นมีธุรกิจมันไหลลื่นมันรันไปได้ดีขึ้นหรือว่าเหมือนปกตินะคะและก็สำหรับบางคนที่เตรียมความพร้อมเดี๋ยวเขาจะเปิดประเทศแล้วทุกอย่างมันควรจะค่อยๆกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วเนี่ยนะคะแต่อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเตรียมความพร้อมได้มากแค่ไหนนะคะ ต้นไม้หินมงคลหินนำโชคนี่แหละนะคะที่อยู่ข้างหลังอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูทีละต้นนะคะไล่ไปทีละอย่างและก็มาฟังอาจารย์คุยว่ามันเหมาะอย่างไรนะคะใครมีธุรกิจมีร้านค้าอยู่ปรึกษาได้เลยนะคะอยากได้ต้นเล็กต้นใหญ่หรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วทั้งร้านเนี่ยตอนนี้เหลือไม่ถึง10ต้นแล้วค่ะเพราะว่าก็มีคนซื้อแบบขนาดเล็กๆเนี่ยไปให้เป็นของขวัญเวลาคนที่เขาทำธุรกิจหรือว่าของขวัญวันเกิดแต่ว่าคนนั้นทำธุรกิจด้วยก็ซื้อสิ่งเหล่านี้ไปให้เป็นของขวัญเนี่ยนะคะ มันเสริมดวงมากทีเดียวมันดีกว่าการซื้อของที่มันใช้แล้วหมดไปนะคะอันนี้มันจะอยู่กับเขาไปตลอดและเขาก็ยังจำได้อยู่ตลอดเวลาว่าคุณเป็นคนซื้อให้นะคะยังไงก็ตามซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ฝากญาติผู้ใหญ่ฝากคนที่เราเคารพนับถือคนที่เรารักใคร่หวังดีปรารถนาดีกับเขาให้ธุรกิจเขาเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะคะเหมาะมากทีเดียวค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
นี่ค่ะสำหรับต้นนี้เป็นต้นขนาด ไม่ใหญ่นะคะนี่นะคะ ทำเป็นรูปลักษณ์ของเป็นเหมือนน้ำตกอะนะคะน้ำตกน้ำไหลนะคะแล้วก็ นี่ค่ะก็จะประดับตกแต่งคล้ายๆกันนะคะเราจะทำเป็นใส่มอเตอร์เป็นน้ำตกก็ได้แล้วก็อันนี้ก็วางอยู่ในร้านค้าอาจจะขนาดเล็กหน่อยนะคะเหมาะสำหรับอย่างเช่นร้านสปาทำหน้านวดหน้านะคะ ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นสองสีนะคะจะเป็นอเมทิสกับซิทรินนะคะวางอยู่เนี่ยในรูปลักษณะของเหมือนภูเขาหินเลยทีเดียวนะคะ อเมทิสกับซิทรินเนี่ย เป็นคลื่นพลังงานที่จะเสริมในเรื่องของทั้งปกป้องคุ้มครองและก็เกียรติยศชื่อเสียงนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับคนมีอำนาจบารมีที่ต้องปกป้องคุ้มครองลูกน้องเยอะๆนะคะอันนี้ให้ดูกันเลยว่าควรจะต้องวางเป็นต้นไม้แบบนี้นะคะที่แตกกิ่งก้านสาขาออกไปนะคะ นี่ค่ะส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้เนี่ยเป็น ซิทรินอย่างเดียวนะคะต้นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีศัตรูคู่แข่งเยอะๆค่ะนะคะคนที่มีศัตรูคู่แข่งเยอะๆนะคะ เป็น นักกฎหมายนักการเมืองนักกฎหมายทนายความเนี่ยนะคะ หรือคนที่จะต้องแบบว่าบิดงานแข่งขันกับใครนะคะแต่จริงๆนักการเมืองเนี่ยอาจารย์แนะนำไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผลดีโดยเฉพาะไปวางที่โต๊ะทำงานของตัวเองในช่วงที่กำลังลงแข่งขันชิงชัยทางการเมืองนี่แหละนะคะจะดีมากทีเดียวหรือคนที่มีศัตรูเยอะนะคะมีการแข่งขันที่จะต้องชิงชัยชนะ รวมไปถึง ทนายความนะคะจะเหมาะมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่ เป็นอเมทิสกับซิทรินรวมกันนะคะ ค่อนข้างมีขนาด ใหญ่พอสมควรเหมือนกันค่ะนะคะ นี่ค่ะหลากหลายแบบของต้นไม้หินมงคลนะคะเป็นต้นไม้หินนำโชคค่ะเหมาะสำหรับเสริมในกิจการค้าของเรานะคะ หรือว่าวางไว้ที่โต๊ะทำงานนักการเมืองคนที่มีการแข่งขันกันสูงนะคะหรือคนทำธุรกิจด้านการแข่งขันนี่แหละนะคะประมูลแข่งขันนะคะการก่อสร้างอะไรต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ